ค่ะพูดถึงภาพยนตร์หน่อยค่ะวันนี้
ครับ
ฉายตอนแรกเลย
พูดถึงภาพยนตร์หน่อยครับวันนี้ฉายตอนแรกเลยครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ตื่นเต้นครับ
เออ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ Endpresso นะคะปณิธานหวานน้อยนะคะ อย่างที่เราได้พูดบนเวทีแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ มาดูพวกเราด้วยนะคะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ ตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ
สำหรับเรื่องราวอะคะเป็นเรื่องราวยังไงคะ
ค่ะ เรื่องราวก็จะเป็นหนังรักนะคะ ของคนที่ไม่อยากมีความรักนะคะ ก็คือมีรูปแบบของ ความเป็นหนังรักอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทางพ่อเพชร spoil ให้นิดนึงค่ะ
ก็คือมันไม่ใช่หนังรักแบบทั่วๆไปนะครับ หนังรักเรื่องนี้มีอะไรบอกคุณอยู่ข้างในเยอะมากนะครับ อยากให้ไปลองดูว่าคุณจะเจอรสชาติความรักของคุณแบบไหน และจะเลือกใช้รสชาติไหนกับชีวิตครับ
กับนางเอกของเรื่องเลยค่ะ เป็นเรื่องแรกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่
เรื่องแรกเป็นยังไงบ้าง
เรื่องแรกเป็นไงบ้างจ๊ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆค่ะ ขอบคุณ พี่โบ ขอบคุณพี่เพชร ขอบคุณพี่นีโน่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนค่ะที่ให้โอกาส มาได้เล่น ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณประสบการณ์ดีๆครั้งนี้
นิวอะค่ะได้แบบได้ช่วยแบบ
จ๋า
เอาประกบนางเอก
ประกบนางเอกใหม่ได้ช่วยแบบว่า
ก็ ไม่จริงครับก็ดีใจมากเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบทำงานง่ายมากเลยครับก็คุยกันแล้วก็แบบเหมือนน้องแบบเป็นคนง่ายๆครับผมก็เหมือนทำงานกันง่ายแล้วก็ทั้งทีมงานทั้งพี่เพชรแล้วก็พี่โบพี่โน่คือแบบทุกคนเป็นกันเองหมดเลยครับทุกอย่างก็เลยแบบเวลาทำงานก็เลยราบรื่นหมดเลยครับก็ดีดีมาก
เป็นป่าดันเลยไหมคะ
ไม่บัด <laughs> ไม่หรอกจริงๆคือทุกคนก็คือแบบทำงานในส่วนของตัวเองให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนก็แบบเขาเรียกว่าเตรียมตัวมาดีครับผมว่าอย่างน้อยก็คือทำการบ้านมาเยอะด้วยเหมือนกันครับผมก็ดีมาก
มีอะไรก็ช่วยกันมีอะไรก็ช่วยกันแนะนำกันพี่นิวก็แนะนำโน่หลายอย่างเหมือนกันใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่ใช่ เออแน่นอนนะ
ขอบคุณมากครับใช่
เราถ่ายทำมันเหนื่อยใกล้ใกล้ได้ฉายแล้ว
ก็สำหรับนิวก็รู้สึกว่าก็ มันตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราแบบตั้งใจทำมากับพี่ๆเขานะครับผมก็รู้สึกว่าอีกนิดเดียวแล้วเราจะได้ดูกันแล้วพี่ๆเขาอาจจะแบบไปตัดต่ออะไรกันมาอาจจะแบบดูหลายรอบแล้วแต่ว่าส่วนผมเองกับน้องอาจจะยังไม่ได้ดูไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากครับว่าพอขึ้นในหน้าจอเป็นในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันจะแบบสนุกขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
คาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะ
คาดหวังไหมคือจริงๆนิวรู้สึกว่าเวลาที่นิวทำงานอะไรสักอย่างนิวรู้สึกว่าถ้าเกิดนิวอ่ะชอบเรื่องนี้แล้วอ่ะนิวรู้สึกว่าเออมันเหมือนเรื่องนี้มันให้อะไรกับคนดูแล้วผมรู้สึกว่าเออมัน success สำหรับผมแล้วก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่านี้ครับผมแค่รู้สึกว่าคนดูแบบได้รับอะไรกลับไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความสุขแล้วครับ
มันอยู่จุดที่เราไม่ต้องหวังกันแล้ว
น้อง
ใช่ใช่ใช่มันมีความสุข
เนาะ ใช่
นางเอกของเราอะคะ
แล้วครับ
ค่ะก็อยู่
เรื่องแรกด้วยคาดหวังไหม
คาดหวัง
คาดหวังยังไง
คาดหวังไหมครับเรื่องแรกเป็นไงบ้าง
ก็จะคล้ายๆพี่ๆเลยค่ะ ก็แค่แบบ รู้สึกแบบอยากให้หนังเรื่องนี้นะคะแบบมอบมุมมองความรักในหลายๆรูปแบบให้กับทุกคนที่ดูค่ะ และหวังว่าหลังจากที่ทุกคนดูทุกคนจะ happy ค่ะ
ครับ
กับบทบาทของเราเนี่ยมันมีความท้าทายยังไงบ้างที่บทบาทของเมเบิลในเรื่อง
ก็เป็นการแสดง เรื่องแรกค่ะก็หนูอาจจะแบบว่า เวลาเข้ากล้องอาจจะยังแบบไม่รู้ อาจเขาเรียกอะไรนะคะอาจจะแบบ
มุมกล้องอะไรเงี้ย
มุมกล้องจังหวะ
มุมกล้องค่ะจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบยังไม่แม่นก็พี่ๆทุกคนในกองก็จะช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คุณโบ อยากจะ เรื่องแรกของค่ายอะค่ะ
อะไรนะคะ
เรื่องแรกของค่ายครับ
หนังเรื่องแรกของค่ายมีอะไรอยากฝาก
อยากพูดไหม
ก็หนังเรื่องแรกของค่ายนะคะโบเองก็ต้องบอกว่าทั้งโบและทีมงานดราก้อนฟิล์มนะคะตั้งใจมากๆเลยนะคะอยากจะฝากดราก้อนฟิล์มและหนังเรื่องนี้นะคะไว้กับทุกคนด้วยโบเชื่อว่าหนังเรื่องนี้ค่ะเป็นกลิ่นอายของความอบอุ่นความรักนะคะแล้วเราก็ทำด้วยใจรักค่ะก็คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะสร้างความสุขให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
<laughs> ฝากไหมฝากหนังไหม
ฝาก
ฝากหนังครับฝาก
ครับ
ครับก็
หนัง
ข้อของ
สุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ 7 พฤศจิกายนนี่วันแรกนะครับแล้วเราอยากให้ทุกท่านไปดูกันทุกๆวันนะครับบอกต่อกันทุกๆเวลานะครับเพื่อเราจะทุกๆคนจะมีกำลังใจทำหนังดีๆได้ทุกๆเรื่องครับ
อืม
<laughs> แล้วก็ลมหนาวมาแล้วนะคะหนังเรามากับลมหนาวค่ะความรักคู่กับลมหนาวออกโอบกอดนะคะก็ฝากด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ พี่โน่ฝากก่อนนะ
ฝากด้วยครับยังไงก็เป็นเรื่องแรกเลยฮะที่มีโอกาสพ่อลูกได้กำกับด้วยกันทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับรอดตายมาได้ก็แบบว่าสุดๆแล้วก็อยากจะฝากทุกคนด้วยเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้มี
<laughs> ครับ อืม
แม่เหล็กหรือจุดแข็งอะไรที่รุนแรงแต่ที่แน่ๆเรามีความแปลกใหม่เรามีความแตกต่างเรามีความสดเรามีความจริงใจอยู่ครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
อืม ครับก็ทั้งหมดเป็นจุดขายทั้งหมดนะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าดีมากก็คือภาพ บรรยากาศในภาพนี้ครับคือเป็นถ่ายที่เชียงรายแล้วก็ราชบุรีแล้วก็กรุงเทพใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าแต่ละที่คือก็เป็นที่ unseen Thailand ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยครับก็อยากเหมือนแบบพอไปดูปุ๊บอาจจะแบบเอ้ยอยากไปเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมาลองแบบดูบรรยากาศกันก็ได้นะครับผม
ใช่พูดถูกส่งเสริมความเป็นไทยส่งเสริมด้วยโอ้
ส่งเสริมด้วยนะครับก็เรื่อง
ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
นี้การันตีผู้กำกับมือทองอยู่แล้วด้วยนะครับผมนี่
ใช่ แน่นอนครับแล้วก็นักแสดงด้วยฮะ
มือดำแล้วฮะ
<laughs>
นักแสดงด้วยฮะ
ครับผม
แล้วบ้านฝั่ง
ได้ครับงั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Endpresso นะครับ
วันนี้ทานหวานน้อยครับผม
ขอบคุณครับ
เพื่อนฝากหน่อยค่ะ
แล้วบ้านฝั่งไหน
หนูก็ฝากด้วยนะคะ Endpresso ปณิธานหวานน้อยค่ะหวังว่ามุมมองความรักในเรื่องเนี่ยจะมอบอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนที่ดูค่ะ
เขาอยากเห็นที่เมเบิลกรี๊ดในหนังอะอยากได้เสียงขนาดนั้นนะสมมติหนัง
โอ้โห
ดังขึ้นมาจะอยากกรี๊ดยัง
ไม่แตกเปล่า
เดี๋ยวนะ
ไงครับ
โอ้แต่ตะกี้ได้ 2 เท่าเลยค่ะ2
เดี๋ยวมันพีคนะ
สองเท่าเลยนะ
เท่าของในหนังเลย
<laughs>
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
Welcome to Star Society.